สวัสดีครับพบกันในตอนเช้านะครับ ที่บ้านสวนนะครับบ้านสวนบรรยากาศเช้าๆนะครับ วันนี้จะพามาสับหน่อไม้นะครับ
อีกเกาอยู่ข้างๆทางต้นมะม่วง
มากับเฟื่องฟ้าชาแนลนะครับ
นี่ค่ะ
วันนี้บุกบ้านสวนน้องนะครับมาหาหน่อไม้อีกแล้วได้ยินว่าเจ้าของบ้านบอกว่ามีหน่อไม้นี่นะครับหน่อไม้ นี่ ไหนมีอีกไหม เคลียร์ดู โอ้ตัวนี้ทำไปทำปุ๋ยหมักเนาะนี่
เนาะ
เดี๋ยวเอารถมาใส่เอาเนาะ เอากระสอบมาใส่เอา
ได้อยู่ด้วยแหละ
ตรงนี้ก็มีนะครับหน่อไม้นี่กำลังขึ้นเพียบเลย นี่ กำลังดีกำลังดี นู่น นู่น 3-4 หน่อนะครับ นู่นข้างในก็เยอะนะครับนี่หน่อไม้โอ้เพียบเลย ตอนนี้มี2 หน่อ โอ้ เอาไปทำส้มไว้ แม่บอกตัวไหนมันแก่ก็ไม่เอาเด้อโอ้ย กินได้บ่ละเพื่อน นอนแบบนี้ไหม
ก็เอาแต่ข้างบนดิไม่ต้องเอาข้างล่างเอออย่างนั้นนะเออ
บ่
ไม่ต้องเสียบข้างล่าง
ไม่ได้เอามีดมานะครับ
อืม ประมาณนั้น แต่ว่า พอมันก็ต้องไปตัดทิ้งอยู่ดี อืม
ได้ไหม
ได้
ไผ่แบบนี้เขากินกันไหมก็ได้อยู่เนาะ
นี่เดี๋ยวเวลานั้นก็ต้องไปตัดทิ้ง เหลือหน่อยๆ เอาแต่ตรงอ่อนๆท่านบอก
ครับ
ตรงกลางไปเลยนี่เออเพราะว่านะ
โอเคครับ
เออแก
ได้ละ2 อัน
เอาแบบนี้ก็ได้ <laughs> เพราะว่ามัน
หน่อนี้
แก่ๆไม่ต้องเอานะ
นี่ครับอาหาร ปลูกไว้ไม่กี่ปีก็ดี ไม่ใช่ปลูกไว้เนาะน้องปลูกไว้
หลายปีอยู่
หลายปีอยู่
แต่มันก็ออกหน่อขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
ออกหน่อกินไม่หมดครับปีหนึ่งต้องมาคอยสับอย่างนี้นะครับนี่ นี่ ครั้งแรกนะครับที่ได้มาสับหน่อไม้ แต่ก่อนก็มีแต่แม่ โอ้ บรรยากาศเช้าๆเฉพาะก่อนนี้เรา จะไปทำ ส้มเราได้ไป4นะครับ เดี๋ยว นู่นข้างใน เดี๋ยวรอ
ลงไปได้นะ
ใช่ อู้ โอ้ตรงนี้ สองหน่อนะครับ ลุยป่าลุยป่า เสียมก็ดีเสียมยายหมอน เออ
มันอยู่ตรงกลางอีกนะเห็นไหม
ไหน
เอาได้หรือเปล่า
ไหน
สามหน่อคุณนะ
โอ้ อ้าววันนี้ยายหมอนติดธุระไม่ได้มาเลยส่งตัวแทนมานะครับผมเป็นตัวแทนยายหมอน ได้มาหาหน่อไม้ ยุงเยอะนะครับตรงนี้ป่าฝนมันตกมาเมื่อวานป่ามันชื้น
น้ำมันแหนงออกไปข้างๆ
เอานะครับนี่อย่างละนิดละหน่อยโอ้ได้อยู่
มันก็จะเกิดแซงกันไปกันมาเลยเนาะ
มันก็จะแซงกันไปกันมาไผ่มันก็จะหนาขึ้น อันนี้เราก็ควบคุมต้นมันด้วย ไม่ให้มันหนามาก เอาได้เอา ถุงพลาสติกมาไหมเพื่อน
นะ ไม่ได้เอามาลืมเลย
โอ้ ไม่ได้เอาตะกร้ามาใส่นะครับ
<coughs> ลืมความพร้อม
บรรยากาศโอ้
เออ
กอเดียวกอเล็กๆเอง นี่ น่าเหลืออยู่ครับ
โอ้ได้หลายอยู่
อันนี้ปล่อยไว้ก่อนเนาะ
เอาลูก
เอาโหลด <laughs> เพื่อนบอกเอาโหลดจัดไป
ขี้เกียจมาอีก <laughs> มันอ่อนๆมันก็จะได้แบบว่า
ผสมผสานกันไปเยอะๆ
บางทีปอกออกมาแล้วมันก็นิดเดียว
นิดเดียว
อันหนึ่งอะนะ
ให้ญาติๆด้วย แต่แม่แหละทำแล้วก็แบ่งกันกิน
ทำแล้วถึงจะได้แบ่ง
หมกก็ได้
ตัวนี้กำลังอ่อนเลย
อย่างละนิดละหน่อยพอหยุมๆ โอ้ย นู่นตัวนั้นก็ยังเอาไม่หมดเลย โอ้ นี่ครับ เพื่อมาหานี่กอเดียว อันนี้แบบออเดิร์ฟนะครับไม่ได้เยอะ ไม่ถือว่าขุดเต็มที่ แต่รวมกับกอนี้เราได้2กอเอง โอ้ตรงนู้นก็มี โอ้เพียบเลย โอ้ ไปดูกอนู้นอีกแต่มันก็เหลืออยู่นะ เดี๋ยวเราดูตัวนี้ก่อน แต่มันมีหนาม เดี๋ยวเอาอีกหน่อยก็ได้
ลงได้นะ
ข้างในก็มีนะครับแต่ว่าเอาไม่ได้ <laughs> ในกล้องเราปัดยุงใหญ่เลย
ยุงเยอะมาก
อู้นี่สองกอนะเราได้ขนาดนี้ละ
คัน
ไปทางนู้นอีก โอ้อากาศมันชื้นนะครับเรานี้เราเอาต้นกล้วยไปเสริม ด้วยแล้วก็ได้เห็นถึง ความเขียวขจีของ บ้านสวนในช่วงฤดูฝนนะครับ ที่ไทย มีอยู่2 กอ 3 4 5 กอ นี่ก็มีแต่ว่า นี่คือกิมซุงนะครับ อันนี้กิมซุง อันนี้หาแบบนี้มันจะออกอยู่เนี่ยกว่าจะหมดฝนนี่ นี่เพียบ
อืม มันมีหลายไผ่
โอ้กิมซุงสับง่ายเว้ย นี่ นิ่มเลยกิมซุง
อ๋อยอดอ่อน
เนี่ยสับไว้แล้วค่อยเก็บทีเดียว อุ้ยนิ่มเลย
เขาเป็นหน่อไม้กินหน่อเนาะ
ใช่ใช่มันเป็นให้หน่อกินหน่อโดยเฉพาะ วันนั้นเราเพิ่งไปเอาไปอาทิตย์สัปดาห์นึง นี่เรากลับมาลงอีกนะครับ ไปสัปดาห์เดียวนี่จะได้มาสับอีกแล้ว ตอนนี้นะครับ โอ้ย เนี่ยเพิ่งเอาไปก็มีหน่อขึ้นมาตั้ง2-3 หน่อแล้วครับนี่ เนี่ยแม่เพิ่งสับไปวันนั้นอ่ะ1 2 3นะ นี่อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี มันเป็นไผ่กินหน่อโดยเฉพาะอยู่แล้วไอ้กิมซุงเนี่ย นี่สี่นู่นน่ะ แต่ว่าจะเอาตัวนี้พอครับ โอ้ ตัวนี้งามมากเลยให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆโอ้ตัวนี้งาม นี่ หน่อนี้สวยเลย อ่ะผมสับเอาใช้มือเดียวสับก็ได้ อ่ะ มือหนึ่งถือกล้อง นี่ โน่ถือว่า
โอ้สับง่ายเนาะ
ตัวนี้มันเป็นไอตัวกินหน่อโดยเฉพาะเนาะกิมซุงอุ้ยสวย
อืม เมื่อกี้เรา แสดงว่ามันเล็กไปหรือเปล่าเราสับมัน <laughs> ต้องรอมันใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่า
เออ ไม่มันคนละพัน แต่ว่ามันกินได้หรือเปล่าต้องไปให้ผู้เชี่ยวชาญพิสูจน์ อันนี้ดูมันง่ายมากแล้วก็นิ่ม มันเหมือนจะอ่อนนะกินง่ายด้วย เอาได้ เป็นหม้อใหญ่ละ แต่ว่าแม่จะทำส้มหรือทำอะไรมันน่าจะเหมือนกันแหละ นู่นข้างในก็มีนะ ปึ๊บ โอ้ เนี่ย เพื่อนบอกเอาหมดแล้วที่เกียจมาอีก เข้ามาดูข้างในแล้วก็เห็น โอ้นู่น เยอะเลย นั่นนะ นะ
อืม
นี่ก็ได้เยอะแล้ว
โอ้
โอ้สับง่ายเพื่อน
อืม
ไอ้กินซุงสับง่ายมากครับคุณผู้ชมมันนุ่ม โอ้อีกหนึ่งบรรยากาศ ที่ลุยจริงครับ ทำงานแทนแม่วันนี้ก็เรียกว่า ถ้าคนแก่มาเอาคงจะลำบากพอสมควรครับก็เลย แล้วก็ปล่อยไว้มันก็ โต ไม่ได้ใช้ประโยชน์ เป็นอาหารเพราะว่ากิมซุงมันเอาไว้กินหน่อยแล้วนี่ กอเดียว ถ้าไม่มีกับข้าวนี่ก็ถือว่าจบเลยเย็นนี้ แค่นี้ก็เหลือเฟือนะครับ ไปเดี๋ยวไปกองรวมกัน ไม่ได้เอา อะไรนะ
ถุงมา
ถุงมาไป
ยกมาใส่รถแล้ว
เดี๋ยวถุง แกง เราได้ต้นกล้วยเล็กไปปลูกด้วย
วันนั้นเราเอาถุงออกจากรถหมดเลย
ครับเราก็ได้หน่อไม้ไปแกงนะครับนี่ครับ สำหรับ เช้าวันนี้นะครับ มันมี2,000นะครับ อันนี้กิมซุงกิมซุงนี่นิ่มมากเลยเวลาสับนะครับ อ่ะบรรยากาศบ้านสวนนะครับพามาชมบรรยากาศ บ้านๆสวนๆนะครับบ้านๆแล้วก็การ ปลูกหน่อไม้ไว้ในสวนแล้วก็ได้กิน หน่อไม้นะครับแล้วก็ได้ ลำต้นไปใช้งานต่อไปนะครับนี่คือเราปลูกไผ่แล้วก็ได้สามารถได้กินหน่อมันด้วยแล้วก็ได้ใช้ต้นมันด้วยนะครับนี่คือประโยชน์จากการปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็ได้ครับขอให้มันเป็นนะครับเราก็ได้ใช้ประโยชน์ ทั้งได้กินด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ